ดร.สุวัชวีสุวรรณสัตว์หรือที่เรียกว่าดร.เอเป็นคนที่ผมเสียดายมากๆเป็นคนหนุ่มคนรุ่นใหม่โปรไฟล์ดีเรียนวิศวะจบปริญญาเอกจาก MIT จบที่เดียวกับหลานสาวผมดร.พิมพาลิ้มทองกุลกลับมาเป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่อายุ30 กว่าๆยังไม่40 ปีได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีสจล.ลาดกระบังเป็นอยู่6 ปียังเป็นถึงนายกสภาวิศวกรเป็นประธานในที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยมีคนชื่นชมมากมายเป็นเรื่องธรรมดาของคนหนุ่มเรียนเก่งจบสถาบันชั้นนำของอเมริกาเป็นอธิการบดีหนุ่มอนาคตไกลซึ่งผมเชื่อว่าดร.สุวัชวีคงคิดว่าถ้าลงการเมืองอนาคตคงไปไกลแน่เพราะว่าคนเก่งแบบนี้มีแต่คนต้องการแต่พอเอาเข้าจริงท่านผู้ชมครับและคนประเภทนี้ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมักจะเป็นเหยื่อของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นคู่หูดูโอที่เข้าหากันซึ่งกันและได้ดีมากเพราะพรรคประชาธิปัตย์ต้องการคนดังดร.เอก็คนเป็นคนหิวแสงและพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งเสริมเพิ่มแสงให้กับดร.เอแต่พอเริ่มก้าวเท้าลงเดินถนนการเมืองก็เจอประเด็นที่ทำให้ไปไม่ถูกฉายาตอนนั้นคือเอไอน์สไตน์มันคืออะไรท่านผู้ชมเพราะดร.เออ้างว่าอาจารย์ที่ปรึกษาที่ MIT เป็นหลานแท้ๆของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกทำให้ตัวเองถือว่าเป็นทายาทไอน์สไตน์เช่นกันทีนี้มติชนเขาไม่เชื่อนะเขาก็เลยอีเมลไปถามดร.เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ดร.เฮอร์เบิร์ตบอกเขาไม่ใช่หลานไอน์สไตน์กลายเป็นว่าดร.เอต้องการแสงปั้นน้ำเป็นตัวว่าตัวเองเรียนกับหลานของดร.ไอน์สไตน์ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมวันที่มีการเปิดหมวกแล้วดูรายละเอียดของดร.เอดร.สุชัชวีเนื่องจากว่าตัวเองมันลงมาเล่นการเมืองทรัพย์สินที่เป็นดำรงตำแหน่งการบดีเดิมทีมีอยู่44ล้านบาทเพิ่มมาเป็น74ล้านบาทและภายใน1ปีเป็น342ล้านบาท คือตอนที่ก่อนจะเข้ามาดำรงตำแหน่งอธิการบดีได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินไว้เพียง44ล้านบาท19กันยายน2563มีทรัพย์สินเพิ่มเป็น74ล้านบาทเกือบ 100% 1 ตุลาคม 2564 ปีเดียวท่านผู้ชมลาออกจากอธิการบดีสจล.ยื่นแจ้งบัญชีทรัพย์สินว่าทรัพย์สินเพิ่มเป็น342ล้านบาทเป็นของตัวเอง141ล้านบาทหรือพูดง่ายๆว่าเพิ่มจากเก่า 100% เท่าตัวภรรยาซึ่งเพิ่งจดทะเบียนเมื่อปี 2563 มูลค่า200ล้านบาทและภรรยานั้นได้รับการแนะนำจากคุณสราวุธเบญจกุลซึ่งกำลังมีเรื่องมีราวอยู่ในแวดวงตุลาการข้อหาการก่อสร้างศาลที่ตลิ่งชัน มีเงื่อนงำและถูกตุลาการหลายท่านเข้าชื่อร้องปปช.หลังจากนั้นแล้วดร.สราวุธคุณสราวุธเบญจกุลก็ได้รับอานิสงส์จากการที่แนะนำภรรยาซึ่งคุณสราวุธรู้จักดีเป็นเจ้าของสำนักงานกฎหมายให้มาเป็นภรรยาของดร.เอคุณสราวุธก็เลยนั่งเป็นบอร์ดของสภามหาวิทยาลัยสจล.จำนวนทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวจาก74ล้านเป็น141ล้านนั้นก็เลยสร้างข้อกังขาให้กับผู้คนอย่างมากมายจนกระทั่งคุณวีระสมความคิดยื่นเรื่องเข้าต่อคณะกรรมาธิการปปช.ที่พลตำรวจเอกเสรีเตมีเวทเป็นประธานซึ่งการยื่นเรื่องเข้าไปนั้นว่าดร.เอนั้นร่ำรวยผิดปกติพลตำรวจเอกเสรีก็กำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมผมเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงจะมีอะไรออกมาให้เราทราบกันแต่แหล่งข่าวที่ใกล้ชิด คุณวีระบอกผมว่าข้อมูลที่ยื่นเข้าไปสู่คณะกรรมาธิการปปช.นั้นของสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นข้อมูลที่มาจากอดีตคนที่ใกล้ชิดกับดร.เอมากก็คือพูดง่ายๆว่าท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือข้อสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนที่รู้ทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับดร.เอหมดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะเป็นเรื่องความแค้นเก่าๆกันหรือเปล่าอันนั้นผมก็ไม่รู้แต่ก็มีทันทีที่ดร.เอโดนคดีโดนตั้งข้อสงสัยก็เลยเริ่มมีข่าวหลุดออกมาเป็นชุดๆว่าสมัยดร.เอนั้นเป็นอธิการบดีสจล.นั้นมีการประมูลงานเยอะแยะมากแล้วก็มีแนวโน้มไม่โปร่งใสหลายๆเรื่องซึ่งผมก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาดร.เอก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะฮะว่าแม้กระทั่งท่านผู้ชมครับในกรณีเรื่องเกี่ยวกับรถไฟสายสีเขียวปี 2562 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเข้าแก้ไขปัญหาโครงการรถไฟสีเขียวปรากฏว่ามีดร.เอเป็นหนึ่งในกรรมการ 5 มิถุนายน 2562 มีการแต่งตั้งดร.เอเป็นประธานคณะกรรมการเจรจาสัมปทานรถไฟฟ้าสีเขียวและดร.เอก็เห็นชอบให้ต่อสัมปทานสายสีเขียวออกไปอีก 40 ปีทั้งที่มีคนค้านกันเต็มบ้านเต็มเมืองก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าดร.เอสนิทแนบแน่นกับใครพอหลังจากที่ลงไปเปิดตัวลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมถ้าท่านผู้ชมขึ้นรถไฟฟ้าทุกสถานีจะมีรูปโฆษณาดร.เอทุกสถานีรวม 450 ป้ายอันนี้เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าจ่ายเงินกันหรือไม่เอาเงินที่ไหนมาจ่ายก็จะเกี่ยวพันกับบัญชีทรัพย์สินดร.เอดร.เอเคยมาพบผมจากการแนะนำของพี่ชายผมซึ่งเป็นกรรมการสภามหาลัยสจล.นายแพทย์ศักดิ์ชัยลิ้มทองกุลดร.เอยังเอาพระวิษณุกรรมเอามามอบให้ผมซึ่งผมขอขอบคุณในที่นี้มาขอคำแนะนำผมผมจำได้ว่าผมพูดกับดร.เออย่างตรงไปตรงมาคำแรกที่ผมพูดดร.เอคือไหนๆจะลงเลือกตั้งทั้งทีเล่นการเมืองไปเข้าพรรคผิดได้ยังไงนั่นคือพรรคประชาธิปัตย์ดร.เอเขาก็มีพี่เอคนหนึ่งอดีตนักข่าวเดลินิวส์เก่าแก่แล้วเป็นคนสนิทคุณนิพนธ์พร้อมพันธ์พามาก็พยายามขายความคิดดร.เอผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ย ผมฝากข้อคิดให้ดร.เอไปอย่างนี้วันนั้นดร.เอก็เป็นคนเล่าให้ผมฟังเองว่าเขาเนี่ยเรียนกับหลานไอน์สไตน์เขาพูดเองหน้าตาเฉยเลยก็คือพูดง่ายๆว่าเมื่อฟังดร.เอพูดในวันนั้นแล้วเนี่ยดร.เอเป็นผู้ที่สูงส่งด้วยปัญญามี สติปัญญาที่เลอเลิศประเสริฐศรีแล้วมีความเร่าร้อนที่อยากจะทำงานและเป็นคนที่บอกว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องการขุดอุโมงค์ลอดใต้น้ำคนเดียวในประเทศไทยซึ่งผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องวิศวะแต่ผมมีความรู้สึกเอะใจนิดๆถึงปฏิกิริยาแล้วท่าทางของดร.เอว่าเป็นคนที่รีบเร่งอยากจะโด่งดังข้ามคืนอยากจะประสบผลสำเร็จข้ามวันผมจำได้ว่าผมตบท้ายการสนทนาหลังจากที่เป็นผู้ที่ฟังมาตลอดฟังดร.เอเล่าถึงปัญหาเล่าถึงความสำเร็จของตัวเองตั้งแต่เด็กเรียนหนังสือมายังไงสอบเข้ายังไงไปเรียน MIT ได้ยังไงไปเจอคนโน้นคนนี้ได้ยังไงแล้วก็ฟังเล่าตอนที่ยังไปเจอหลานสาวผมดร.พิมพาที่ MIT ผมก็ฟังตลอดแล้วผมก็เลยบอกว่าดร.เอครับพ่อผมเคยสอนอย่างนี้เวลากินข้าวให้กินทีละคำเวลาเดินให้เดินทีละก้าวดร.เอกินข้าวทีละหลายคำและไม่ชอบเดินทีละก้าวอยากจะวิ่งเลยและนี่คือสิ่งที่ดร.เอกำลังเจอและยิ่งมาสังฆกรรมกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเก่งในเรื่องการสร้างภาพพจน์ดร.เอเลยตอนนี้เปรียบเสมือนคนที่หลงทางยังไม่รู้จะออกหมู่ออกจ่าเพราะเท่าที่ผมรู้คุณวีระสมความคิดจะเปิดข้อมูลบางส่วนให้กับคณะกรรมาธิการปปช.เพราะคุณสมคิดก็ไม่ไว้ใจคณะกรรมาธิการปปช.และข้อมูลส่วนที่เหลือจะไปร้องโดยตรงที่ปปช.เอาเป็นว่างานนี้คงจะยาวแน่นอนผมไม่มีอะไรดร.เอผมยังชื่นชมเขาอยู่ว่าเขาเป็นคนหนุ่มความคิดนอกกรอบเขาเยอะมากแต่เขาไม่ชอบกินข้าวทีละคำและเขาไม่ชอบเดินทีละก้าวนี่แหละครับคือข้อเปรียบเทียบของผมระหว่างดร.เอกับสมปอง